สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันนั้นสาเรา จะทอดปลาทูกินข้าวนะคะเพื่อนสี่เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปถ่ายงานข้างนอกนะคะ ก็ขอทำกับข้าวแล้วกันอยู่บ้านเนาะ ทอดปลาทู ตั้งน้ำมันนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะจี ทอดปลาทู เราซื้อปลาทูไว้กับข้าวไว้ละ เมื่อวานนะคะเราจะมาทอดวันนี้นะคะ วิธีทอดปลาทูให้อร่อยต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ อ้าวโอเค เราใกล้กระทะไม่ได้นะ เติมน้ำมันอีกนิดนึงโอเค ไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะแล้วเราจะทอด วันนี้ไม่ได้ออกไปถ่ายงานข้างนอกนะคะสี่ เพราะว่า ทางบ้านมี ปัญหาเล็กน้อยคือลูกชายประสบอุบัติเหตุนะคะ เราก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายงานข้างนอก ก็จะมา เก็บ งาน ทอดปลาทูก่อนนะคะ ให้ร้อนก่อนนะคะทุกคน แล้วเราจะใส่มัน อย่าง ต้องรอก่อนนะคะรอให้น้ำมันร้อนก่อน เมนูง่ายๆปลาทูทอดนะคะวันนี้ เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเราจะใส่ปลาทูลงไปนะคะทุกคน ใส่หมดเลยนะคะ ถ้าอยากปลาทอดปลาทูให้อร่อยนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้อง ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะจะปลาทูจะอร่อยมากนะคะถ้าเรา แช่ตู้เย็นปุ๊บปลาทูมันก็จะ รสชาติไม่ไม่เหมือนเดิมนะคะมันก็จะ ก็มันอมน้ำนะทุกคน ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะทุกคน เราจะทอดไฟ ไม่แรงมาก แก๊สมันออกข้างเดียวนะ แก๊สมันตันนะโอเค เราจะทอดไฟอ่อนๆนะไม่ทอดไฟแรงให้มันค่อยๆสุกนะคะเข้าไปนะ <coughs> น้ำมันมันก็จะค่อยขึ้นนะคะ ไม่ได้เปิดไฟแรงนะทุกคน นะคะ อันนี้เราซื้อมา เข่งละเข่งละร้อยเขาลดให้เก้าสิบบาทได้สี่ตัวนะ สี่ตัวเก้าสิบบาท ไฟมัน ไฟแก๊สมันไปข้างเดียว ถ้าทอดน้ำมันแรงมันจะ ไม่กรอบไม่สุกเร็วนะเพื่อนเราต้องทอดน้ำมัน ค่อยๆเปิดไฟ กลางนะคะเปิดไฟกลางไม่ได้เปิดไฟ แรงนะคะไม่ใช่สี ปลาทูมันก็จะอร่อย แต่ถ้าเราแช่ตู้เย็นมันก็จะแตกนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำกระเด็นนะคะ ถ้าเราสังเกตได้ถ้ามันสุกมันจะเสียงดังแรงขึ้นมานะคือ เสียงมันก็จะสู้ขึ้นมาแรงๆนะ นี่แปลว่ามันสุกครึ่งหนึ่งแล้วนะ อืม เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะเพื่อนกลับแล้ว ใช่ ถ้าถ้าปลาทูอยากให้อร่อยเพื่อนๆซื้อมา คือ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะทุกคน เนี่ยซื้อมาทอดเลยจะอร่อยกว่าแต่ถ้าซื้อมาใส่ตู้เย็นมันก็จะอมน้ำทำให้เนื้อปลาทูด้านนะ ด้านไม่แข็งมัน ด้านแล้วก็เวลาเราทอดไปมันก็จะกระเด็นน้ำนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับเพื่อน เสียงซูดขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้เราใช้น้ำมันปาล์มนะ โอเค คือทอดปลาทูนะ ถ้าเราทอดไฟไฟกลางมันจะเหลืองค่อยๆเหลืองนะคะเหลืองช้านะคะทุกคนนะคะ เนี่ยเริ่มจะสุกแล้วล่ะ อืม ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะแต่ว่าแอดมินจะทอดแบบนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันหันษาพาทุกคนทุกท่านนะคะทอดปลาทู ทานข้าวเย็นนะคะเพื่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำคลิปข้างนอกเดี๋ยวเราจะกลับข้างอีกนิดนึงนะคะ กลับอีกนิดนึง แล้วเราก็จะจะตักเลยนะคะทุกคน เอาให้มันเหลืองนิดนึง โอเคนะคะ วันนี้ช่องตะวันหันษาเราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็ทอดปลาทูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะใครก็ทอดเป็นนะเพื่อนแต่ว่าเราทอดยังไงให้มันอร่อยนะคะก็ต้อง ค่อยๆเปิดไฟกลางนะคะมันจะค่อยๆเหลืองขึ้นมานะคะเพื่อน ก็ทำให้มัน นุ่มข้างในนะคะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน ถ้าเราเปิดไฟแรงมันก็จะ ทำให้ไหม้นะคะแล้วก็วิธี เพราะว่าเราซื้อปลาทูมาเราก็ต้องใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะ ก็เอามาออกถึงข้างนอกสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยทอดแต่ว่าถ้าอยากให้อร่อยก็ซื้อมาทอดเองเลยนะเพื่อนทอดเลยไม่ใส่ตู้เย็นจะอร่อยกว่านะคะเพราะว่ามันไม่อมน้ำอันนี้มันก็จะอมน้ำมันนะคะอมน้ำในตู้เย็นนะคะเพราะว่าแช่ในความเย็นเนาะถ้าวันนี้ช่องตะวันนันสาก็พาทุกคนทุกท่านมาทอดปลาทูนะคะแล้วก็หวังยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหันษา ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไว้ก่อนนะคะ เจอกัน คลิปต่อไปนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะตักแล้วนะคะทุกคนตักแล้วนะ